โปรดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าคุยโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สวัสดีครับ ผมคุยเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับก็ได้มาเจอคลิปเก่าๆครับ ซึ่งผมยังไม่ทันได้ตัดนะครับ ซึ่งคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมานะครับ กับบ่อเพชรลดานะครับ วันนี้นะครับก็ใช้คัน ดี เอ็กซ์ อาร์ Go ครับ ดี เอ็กซ์ อาร์ Go ซึ่งเป็นคันระยะ หนึ่งจุดห้า ครับ ก่อนอื่นครับผมก็ทำการเทหัวเชื้อไว้ที่ถ้วยของเหยื่อครับ แล้วผมก็ทำการตัดเหยื่อชิ้นแรกครับ หลังจากนั้นก็ทำการหย่อนลงไปครับ แล้วก็มีอาการเลยครับ กุ้งรับแขกครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่นะครับ เราตกไปครับ ไปนั่งครับ จะมีกุ้งรับแขกหนึ่งตัวครับ ลงไปนี่มีอาการทันทีครับ ช่างขึ้นมาสายตึงก็ตวัดเลยครับ นี่ครับ ได้ขึ้นมาครับ กุ้งตัวแรกครับ สเต็ปการตกยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนนี้เมื่อสองปีที่ผ่านมา เพิ่งเริ่มหัดครับ สองปีที่ผ่านมาเพิ่งเริ่มหัด ทุ่นที่ใช้นะครับ เป็นทุ่นทานากะนะครับ แล้วก็เบ็ดตั้งครับ นี่ครับ ทุ่นทานากะ ซึ่งทุ่นทานากะจะมีอยู่สองสีครับ สีส้มกับสีเหลือง วันนี้ผมใช้สีส้มครับ เป็นทุ่นทานากะจากไต้หวันครับ อาการไวมากครับ เป็นทุ่นที่เขาใช้กันทั่วโลกครับ ในการตกกุ้ง เจ้าทุ่นทานากะ นี่ครับ พอมีอาการครับ ผมก็ยกสายให้พ้นจากผิวน้ำครับ ยกสายให้พ้นจากผิวน้ำเพื่อให้ทุ่นแสดงอาการได้เต็มที่ นี่ครับ ยังยกช่างไม่เป็นเลยครับ เมื่อสองปีก่อน จริงๆการชั่งนะครับ ควรที่จะชั่งเบาๆนะครับ ค่อยๆยกขึ้นมา ตอนนั้นน้ำมันเย็นครับ กุ้งไม่จับเจ้าของบ่อบอกว่าลากได้นะครับ ลากได้บริเวณหน้าตัวเองครับ พอผมลากมาครับ ติดตัวกุ้งครับ ทุ่นค่อยๆจมไปอย่างนี้ครับ เราก็ทำให้สายตึงแล้วก็ตวัดเลยครับ นี่ครับ เบ็ดตั้งคูเอครับ แผงฤทธิ์ครับ ลากมาครับ กุ้งครับ ถ้ามีกล้ามอย่างนี้ติดกล้ามแน่นอนครับ ถ้ามีตัวครับ นี่ครับ โอ้โห ตัวงามๆครับ กล้ามโตๆ เรามาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ ค่อยๆลากครับ ค่อยๆลากครับ นี่ครับ เพราะว่าเบ็ดตั้งของครูเอนะครับ มันลากอยู่กับพื้นอยู่แล้วครับ เราก็ค่อยๆลากมาจนเจอตัวกุ้งนี่ครับ พอเจอตัวกุ้งทุ่นก็ค่อยๆจมลงไปครับ พอทุ่นค่อยๆจมลงไป เราก็ทำสายให้มันตึงครับ แล้วเราก็ เราก็ตวัดเลยครับ นี่ครับ สายให้มันตึงครับ แล้วก็ตวัดเลยครับ ภาพช้าดูกันชัดๆครับ วิธีการลากกุ้งครับ สำหรับเบ็ดตั้งคูเอครับ กุ้งไม่กินครับ อันนี้หน้าหนาวครับ เขาบอกว่าลากได้เลยครับ บริเวณหน้าตัวเอง ก็เข้าทางสิครับ ทางนั้นเรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ ลากขึ้นมา เราก็จิ้มหัวเชื้อลงไปครับ จิ้มหัวเชื้อลงไป วิธีการจุ่มหัวเชื้อของผมนะครับ ผมจะแยกออกเป็นสองฝั่งนะครับ หลังจากการเกี่ยวเหยื่อแล้ว ผมก็จุ่มที่หัวเชื้อน้ำครับ ตัวหัวเชื้อน้ำจะเคลือบรอบตัวเหยื่อครับ พอเคลือบรอบตัวเหยื่อ ผมก็จุ่มที่หัวเชื้อผงครับ เรามาดูตัวนี้ครับ โอ้โห สับติดหลังคาไปเลยครับ เสียงดังสนั่นครับ แต่ก่อนนี้วัดยังไม่เป็นครับ มีอาการครับ ค่อยๆชั่งครับ นี่ครับ แต่ก่อนนะครับยังชั่งไม่เป็นครับ พอชั่งแล้วก็ยกขึ้นมาเลยครับ แต่เราก็เล่นที่ตำแหน่งเดิมครับ ทิ้งลงไปก็กินทันทีครับ เต็มปากครับ นี่ครับ โอ้โห ใครว่าเบ็ดตั้งครูเอทำให้กุ้งระแวง ดูเอาครับ ดูเอาเองเลยครับ เต็มปากทุกตัวครับ ถ้ามันกินครับ ไม่มีระแวงแน่นอนครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวดูครับ ดูครับ ดูตัวนี้ครับ ระแวงหรือเปล่าดูกันเอาเองครับ เต็มปากอีกแล้วครับ เบ็ดตั้งครูเอแผงฤทธิ์ครับ ถ้ามันไม่กินเขาบอกว่าลากได้ครับ ลากก็ดีกินก็ดีนะครับ ใช้ได้ทุกแบบครับ ใช้ได้ทุกแบบครับ นี่ครับมีอาการ จม ถอนจมถอนลงลงขึ้นขึ้นอย่างนี้ อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งวัดครับเรารอก่อนครับ อาการกุ้งกินครับมันมีจมค้างกับถอนขึ้นมาครับอันนี้เริ่มจะจมค้างแล้วครับ ช่างดูแล้วก็กระดกนิดเดียวเลยครับ คมมากครับเบ็ดคูเอครับคมมากครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าผมเปลี่ยนทุกครั้งครับทุกครั้งที่ผมไปตกผมเปลี่ยนทุกครั้งครับ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้เข้าหัวเชื้อแล้วครับ หัวเชื้อคูเอครับ ต้องมีติดกล่องครับชุดละแปดสิบบาทเท่านั้นครับ เต็มปากอีกแล้วครับเบ็ดตั้งคูเอครับ บวกกับหัวเชื้อครับ หัวเชื้อทั้งสองอย่างแปดสิบบาทเท่านั้นครับ ทั้งหัวเชื้อน้ำและก็หัวเชื้อผง ต้องใช้รวมกันนะครับถึงจะได้ผล เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจนะครับต้องมีติดกล่องครับหัวเชื้อคูเอ วันนี้นะครับก็มาสนุกสนุกครับ ทางผ่านครับบ่อเพชรลดาจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมา ทำการแสดงเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงครับ ทุกครั้งที่ผมไปไหนผมก็ติดคันตกกุ้งไว้ท้ายรถเสมอครับ เมื่อผ่านมานะครับนี่ครับเขาเทกุ้งครับ จังหวะยิงลูกโทษครับต้องเปลี่ยนไปทันทีครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับมีอาการครับมีอาการจังหวะเตะลูกโทษครับล้างไว้อย่างนี้ครับไม่กินแน่นอนครับเราล้างแล้วก็สับเลยครับจังหวะเตะลูกโทษครับ ห้าสิบ ห้าสิบครับดีกว่าล้างไว้แล้วก็ไม่ได้สับนะครับ นี่ครับโอ้โห ขนาดเพิ่งปล่อยนะเนี่ยยังเข้าปากเต็มๆครับ ก็ดูเอาแล้วกันครับอาการ นี่ครับหนึ่งชั่วโมงครับกินดีขนาดไหนครับ ถึงแม้กุ้งจะตัวเล็กไปนิดนึงนะครับแต่มันก็สนุกครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าคูเอโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ